เจนกับอีฟเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมทำให้ทั้งคู่สนิทกันมาก อีฟเป็นคนขยันตั้งใจเรียนและคอยดึงเจนให้อยู่ในกรอบเสมอ เจนถึงแม้จะขี้เกียจแต่ก็ไหวพริบดีและค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมแต่เจนก็ไม่เคยทำนิสัยแย่ๆใส่อีฟเลยทำให้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี อีฟทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพทำให้เงินเดือนของเธอสูงถึงหลักแสน ส่วนเจนก็ทำงานเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดเงินเดือนไม่สูงมากแต่เจนเป็นคนเก็บเงินเก่งจึงไม่ได้ขัดสนอะไร ถึงแม้จะต้องคอยส่งเงินใช้หนี้ให้ที่บ้านทุกเดือนด้วยก็ตามจนกระทั่งวันหนึ่ง หัวหน้าได้ส่งเธอไปช่วยงานที่บริษัทในเครือเดียวกันที่พัทยาด้วยข้อเสนอที่ว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้และให้เงินสำหรับจ่ายค่ามัดจำห้องที่เธอต้องการอยู่เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเจนจึงตกลงที่จะไปถึงแม้จะไม่สบายใจที่ต้องอยู่ห่างเพื่อนสนิทก็ตาม
เอาน่าแค่ปีเดียวเองเสาร์อาทิตย์ถ้าแกว่างแกก็กลับมาเยี่ยมฉันก็ได้หรือไม่ถ้าฉันอยากไปเที่ยวทะเลฉันก็ไปหาแกก็ได้ไง
ก็เข้าใจได้ แต่มันก็แค่รู้สึกโหวงๆนี่หว่า ที่อยู่ห่างจากแกอะเฮ้ย เริ่มเดือนแรกของปีฉันก็โดนย้ายซะละ
เจนบ่นให้เพื่อนสนิทฟังในเวลาพักเที่ยงเพราะอีกสองวันเธอต้องเดินทางไปหาที่พักใกล้บริษัท เพื่อที่จะได้เริ่มงานได้เร็วที่สุดและเมื่อเวลานั้นมาถึงเจนออกเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะได้มีเวลาเดินหาที่พัก เจนลากกระเป๋าใบใหญ่มาจนถึงคอนโดแห่งหนึ่งที่ตั้งห่างจากบริษัทของเธอเพียงหกร้อยเมตรและเมื่อจัดการจ่ายค่าเช่าและค่ามัดจำเรียบร้อยเจนก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลองและออกไปเดินหาของกินที่ตลาดติดชายหาดที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก เจนซื้อของกินมาสองสามอย่างและกำลังจะเดินไปหาที่นั่งแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาสะกิดเธอเป็นแป้งเพื่อนสมัยมหาลัยของเธอนั่นเอง
เจน บังเอิญจังเลยมาทำอะไรที่นี่นะอีฟล่ะ
อ้าวยายแป้ง ฉันถูกส่งมาช่วยงานที่บริษัทในพัทยาน่ะ มาคนเดียว อีฟไม่ได้มาด้วยหรอก แล้วแกล่ะ ทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ฉันทำงานกับบริษัททัวร์น่ะทำนองว่าขายทัวร์ให้นักท่องเที่ยวแล้วกินเปอร์เซ็นต์
ว้าว น่าสนใจจัง เธอว่างอยู่หรือเปล่า ไปนั่งเล่นด้วยกันสิ ไม่ได้เจอตั้งนานละ คงมีเรื่องคุยเยอะน่าดู
เจนกับแป้งเดินไปเช่าเสื่อมาผืนหนึ่งก่อนจะไปหาที่นั่งที่ชายหาดทั้งสองคุยกันหลายเรื่องแต่หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องงาน เจนสอบถามเกี่ยวกับงานของแป้งหลายอย่างจนได้รู้ว่าแป้งมีหน้าที่หาลูกค้าเข้าบริษัทและยิ่งหาได้มากเธอก็ได้เงินมากแถมไม่ต้องคอยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนการเดินทางด้วย
โห ดีจังอะแบบนี้เดือนเดือนหนึ่งก็คงได้เงินเยอะเลยสิ
ก็นะ ขึ้นอยู่กับความขยันและไหวพริบล้วนๆเลยล่ะ ถ้าเธอมีเพื่อนที่อยากไปเที่ยว หรืออยากไปเองก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันหาโปรพิเศษพิเศษมาให้เลย
เมื่อคุยกันจบทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับเจนกลับมาที่คอนโดและเตรียมพร้อมสำหรับการไปเริ่มงานพรุ่งนี้ และเมื่อไปถึงที่บริษัทหัวหน้าแผนกก็แนะนำเธอให้กับเพื่อนร่วมงานได้รู้จัก
เอาละนี่เจนจ้ะ ย้ายมาจากสาขาที่กรุงเทพจะมาอยู่กับพวกเราเป็นเวลาหนึ่งปี ฝากด้วยนะจ๊ะ เจน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเนี่ย ถามเพื่อนในทีมได้เลยนะ
ค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
เจนได้นั่งโต๊ะที่ติดกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเธอชื่อโอเป็นคนที่คอยสอนงานเจนในหลายๆเรื่องทำให้ทั้งคู่สนิทกันอย่างรวดเร็ว และในระยะเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์เจนก็เริ่มจะสนิทกับหลายๆคนในแผนกเพราะโอพาไปรู้จัก โอเป็นคนชอบเล่นหวยเล่นแชร์และตั้งวงเล่นกับเพื่อนในแผนกอีกหลายคนจนจบและเริ่มแชร์ใหม่แถมยังปล่อยเงินกู้ในบางโอกาสด้วย หลายๆคนจึงเรียกแกว่าเจ๊โอเจ๊โอชวนเจนไปเล่นด้วยแต่เจนปฏิเสธเพราะเธอต้องเก็บเงินไว้ใช้และส่งให้ที่บ้านจนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของเจนก็โทรมาอีกและทุกครั้งที่แม่โทรมาก็มักจะมีอยู่แค่เหตุผลเดียว
เจน ช่วงนี้ทำงานเป็นไงบ้างนะฮะ พอจะมีให้แม่สักแสนหนึ่งไหม ไอ้พวกหนี้นอกระบบนะมันมาทวงอีกแล้ว ถ้าเดือนหน้าไม่มีจ่ายมัน พ่อต้องโดนกระทืบแน่ๆเลยเจน หนี้ที่ไหนอีกนะแม่ งวดก่อนเจนก็เพิ่งจะจ่ายไป ทำไมงวดนี้ถึงเพิ่มมาได้ตั้งแสนหนึ่ง ก็ก็พอดีว่าพ่อเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลก็เลยต้องใช้เงินนะสิ แม่ อย่ามาโกหกเจนนะ ไม่งั้นเจนไม่ให้จริงด้วย ก็ได้ก็ได้โถยายลูกคนนี้ ก็แม่ไปเข้าบ่อนมานะสิ เล่นแรกๆมันก็ได้อยู่อะแต่หลังๆมันก็เสีย รู้ตัวอีกทีก็ยืมเขาไปเป็นแสนแล้ว แม่ โถเอ้ย เอาเถอะ ตอนนี้เจนยังไม่มี ถ้ามีเดี๋ยวเจนโอนให้ แค่นี้นะแม่ ต้องไปทำงานแล้ว แน่ใจนะ อย่าลืมนะลูก เฮ้ย แม่นะแม่ หนี้เก่ายังไม่ทันใช้หมดหนี้ใหม่มาอีกแล้ว ตั้งแสนหนึ่ง ฉันจะไปหาจากไหนกันล่ะเนี่ย
เที่ยงวันนั้นเจนนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนที่แผนกแต่ก็แทบไม่เป็นอันจะกินเพราะเครียดมากเธอนั่งคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงที่จะหาเงินหนึ่งแสนบาทมาได้ในเวลาหนึ่งเดือน
นี่ยายเจนเป็นอะไรไปนะฮะมีอะไรไม่สบายใจบอกเจ๊ได้นะ เรื่องที่บ้านนิดหน่อยนะเจ๊ไม่มีอะไรมากหรอกอ๋ออย่าไปเครียดเลยเออนี่สิ้นปีนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันไหมล่ะถือว่าเที่ยวด้วยกันก่อนแกต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะ
โอ้ยนี่เจ๊โอเพิ่งจะกุมภาเองหาทริปเที่ยวปลายปีแล้วเหรอจ๊ะ มันจะไม่ล่วงหน้าไปหน่อยเหรอ
ก็ใช่นะสิต้องหาตั้งแต่เนิ่นๆนี่ขนาดหาตั้งแต่ตอนเนี้ยยังมีแต่ราคาห้าหกหมื่นไม่รวมที่พักอีกนะฉันละกลุ่ม
เมื่อเจโอพูดถึงเรื่องทริปที่จะไปญี่ปุ่นขึ้นมาก็ทำให้เจนปิ๊งไอเดียเธออมยิ้มก่อนจะโพล่งออกไป
นี่ ถ้าอยากไปญี่ปุ่นนะนะไม่ต้องไปหาทัวร์ให้ยากเลยตั้งหกเจ็ดหมื่นเพื่อนหนูก็ทำบริษัททัวร์อยู่ทริปไปญี่ปุ่นสี่วันสามคืนได้ตั๋วไปกลับตกคนละแค่สี่หมื่นเองเจ๊มันบอกว่าถ้าจะเอาแบบรวมที่พักด้วยก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกแค่เจ็ดพันเองแค่นั้นเลยห้องหนึ่งนอนได้ตั้งสี่คนนะ ฉันลืมเลยนะเนี่ยว่ามันฝากขายทริปอยู่อ่ะดีนะเจ๊โอพูดขึ้นมา เอ้าแล้วก็ไม่บอกฉันก็เกือบจองเจ้านี้ไปละตั้งหกหมื่นไหนจะที่พักอีกรวมๆเกือบแสนอุ้ย ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยไปช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ของบริษัทเลยนะของฉันไปสามคน
โอ้ยน่าสนใจจังฉันเอาด้วยหาที่เที่ยวกับสามีพอดีเลย
ผลลัพธ์เกินคาดกว่าที่เจนคิดมีเพื่อนในแผนกสนใจกันอยู่หลายคนเจนยิ้มอย่างดีใจแต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้
เดี๋ยวฉันลองไปคุยกับมันก่อนนะว่าผ่อนได้เปล่าเสร็จแล้วจะเอาสัญญามาให้เซ็นนะ
เมื่อมาถึงคอนโดเจนรีบจัดการสร้างเอกสารการจองที่พักและเอกสารการซื้อทริปปลอมๆขึ้นมาพร้อมกับร่างสัญญาว่าจะไม่มีการยกเลิกเด็ดขาด หากผู้ใดที่ยกเลิกจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีและเจนก็รีบไปเปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนโอนเงินเข้ามาได้อย่างแนบเนียน
สามารถผ่อนจ่ายได้นะแต่ให้เวลาแค่สองเดือนเท่านั้นโอนมาที่บัญชีเจนได้เลยนะเพื่อง่ายต่อการจำบัญชีเพื่อนเจนน่ะเงินเข้าตลอดเดี๋ยวมันสับสนส่งสลิปมาให้ด้วยล่ะส่วนเรื่องพาสปอร์ตกับวีซ่าน่ะต้องไปทำกันเอาเองนะจะบอกให้
และในเวลาเพียงสามวันเจนก็มีเงินอยู่ในบัญชีนั้นเป็นจำนวนเกือบ สองแสน บาทเธอจึงรีบโอนเงิน หนึ่งแสน นั้นไปให้แม่ทันที พร้อมกับหนี้เจ้าอื่นที่เหลือและกำชับหนักแน่นว่าถ้าหากแม่ได้กู้หนี้นอกระบบมาอีกเธอจะไม่ส่งเงินให้แล้ว และภายในเวลาหนึ่งเดือนก็มีคนสนใจซื้อทริปเพิ่มขึ้นอีกรวมทั้งหมดสิบคนโดยที่ทุกคนไม่ได้สงสัยเลยว่ากำลังโดนหลอก เจนทำงานไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแถมยังเปิดวงแชร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวงด้วยนั่นทำให้เจ๊โอไม่ค่อยจะพอใจนัก
นี่ยายเจน แกก็รู้ว่าฉันเป็นเท้าแชร์อยู่ก่อนแล้วแกจะมาเปิดแข่งกับฉันทำไม อย่างนี้คนที่เคยเล่นกับฉันก็หนีไปเล่นกับแกหมดสิ เอ้าเจ๊ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ แย่งเยื่องอะไรกัน ฉันไม่ได้บังคับใครมาเล่นสักหน่อยนี่ แกนี่มันงูพิษชัดๆเลย แบบนี้ก็ไม่ต่างจากแกหักหลังฉันเลยนะสิ ฉันไม่น่าซื้อทัวร์กับแกเลย ฉันจะยกเลิก เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเจ๊ และถ้าเจ๊จะยกเลิก เจ๊ก็ไม่ได้เงินคืนสักบาทด้วย ไม่เชื่อก็กลับไปอ่านสัญญาดูสิ
เจ๊โอโมโหมากแต่ทำอะไรไม่ได้ ส่วนเจนก็ได้ใจใหญ่ เพราะเธอทำงานอยู่ที่นี่มาได้ครึ่งปีแล้ว ระหว่างนั้นเธอก็ศึกษาวิธีการเล่นแชร์มาจากเจ๊โอจนหมด และเปิดวงแชร์ของตัวเองในยอดที่น้อยกว่าทำให้คนสนใจมาเล่นกับเจนมากขึ้น ทั้งที่เคยเล่นกับเจ๊โอ และพนักงานในแผนกอื่นรวมๆเกือบสิบคนได้ ที่เจนต้องหันมาเล่นแชร์แข่งกับเจ๊โอ เพราะว่าเจนกำลังเตรียมแผนที่จะหนีไปต่างประเทศ เพราะหากเรื่องทุกอย่างแดงขึ้นมา เธอคงไม่พ้นต้องติดคุกเป็นแน่ แต่เจนก็ยังขาดเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ถึงจะพอให้เธอตั้งหลักได้ แต่เธอหมดมุกที่จะหลอกล่อคนในที่ทำงานนี้แล้ว เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้น เจนรีบเดินทางกลับมากรุงเทพทันทีที่ถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และโทรชวนอีฟเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอให้มาทานข้าวกลางวันด้วยกัน เจนนัดอีฟที่ห้างหรูใกล้ๆคอนโดที่อีฟพักอยู่และได้มารออีฟที่ร้านอาหารประจำ
อีฟทางนี้ทางนี้
ไหนว่าจะกลับมาบ้าง หายหัวไปเลยนะแกปะสั่งอาหารกันเถอะ ฉันหิวมาก
<laughs> งานยุ่งๆหนักก็เลยไม่ได้กลับ
ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟทั้งคู่ก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบและเล่าเรื่องต่างๆให้กันฟังตามประสาเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานและสักพักอาหารก็ถูกเสิร์ฟ
กินไปคุยไปแล้วกันเนอะ ว่าแต่ ที่แกนัดมาเนี่ย คงไม่ใช่เพราะว่าแค่คิดถึงใช่ไหม มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
แหม แกก็รู้ทันฉันตลอด ก็ฉันน่ะเจอยายแป้ง เห็นนางบอกว่านางขายทริปล่ะ ไปญี่ปุ่นสี่วันสามคืน ไม่กี่หมื่นเอง ก็เลยอยากจะมาชวนแกไปด้วย
อ๋อ ไอ้ทริปญี่ปุ่นสี่วันสามคืน ที่แกขายให้กับเพื่อนที่บริษัทนั่นด้วยใช่ปะ ยายจุ๊บแจง รุ่นน้องคนหนึ่งในแผนกแกฉันก็รู้จัก นางมาเล่าให้ฟังว่าแกขายทริปช่วยเพื่อนชื่อแป้ง ฉันก็สงสัยเลยโทรไปหายายแป้ง สรุปยายแป้งบอกว่าแค่เล่าให้แกฟัง ไม่ได้ให้ช่วยขาย แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน แม่แกก็โทรมาขอยืมเงินฉัน แล้วก็บอกว่าแกโอนเงินให้แสนหนึ่งแล้วก็ไม่ให้อีก
เจนตกใจที่อีฟรู้เรื่องทั้งหมด เธอกำลังจะเอ่ยขอโทษ แต่อีฟก็พูดต่อ
แกจะหลอกใครฉันไม่ว่าเลยนะเจน แต่ตอนนี้แกกำลังจะมาหลอกฉันด้วย ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
อีฟ ฉันขอโทษนะ คือฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอะจะให้เล่าให้เธอฟังตรงๆ ก็กลัวเธอเลิกเป็นเพื่อนกับฉัน ขอโทษนะ
แล้วถ้าแกมาหลอกฉัน จนวันหนึ่งเรื่องมันแดงขึ้นมา คิดว่าฉันจะคบกับแกต่อไหมยายเจน ฉันคิดว่าแกนะฉันมา เพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แกกลับมาหลอกฉันอีกคนเนี่ยนะ
เจนร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิดต่อเพื่อนสนิทพร้อมกับยกมือขอโทษอีฟเป็นการใหญ่
แกขาดเงินอีกเท่าไหร่ ต้องการอีกเท่าไหร่
หมายความว่ายังไง
ก็เงินที่แกต้องการใช้หนี้น่ะ ขาดอีกเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
อีฟควักซองสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋าก่อนจะวางมันไว้บนโต๊ะอย่างแรงและพูดออกมาด้วยความผิดหวัง
เอาไปแสนหนึ่งแล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เพื่อนจอมปลอมอย่างแก ฉันไม่อยากมีอีกแล้วนางสิบแปดมงกุฎ
อีฟเดินออกจากร้านไปด้วยความผิดหวังและความโกรธเจนยังคงร้องไห้ด้วยความรู้สึกผิดแต่ก็หยิบเงินของอีฟแล้วรีบหนีไป เจนขาดงานไปหลายวันและไม่มีใครติดต่อเธอได้ทุกคนจึงได้รู้ความจริงว่าตัวเองโดนหลอกเพราะเจ๊โอติดต่อบริษัททัวร์ของแป้งไป ทำให้ทุกคนรวมตัวกันไปแจ้งความที่โรงพักตำรวจรับเรื่องและรีบออกตามหาแป้งอย่างเร็วเพราะเป็นคดีที่มีผู้เสียหายหลายคน สุดท้ายเจนก็ถูกจับได้ที่สถานีรถไฟเพราะกำลังจะหนีไปต่างจังหวัด